วันนี้เราอยู่กันที่กระมวลการยางครับ วันนี้เป็นงานเปิดตัว ISUZU D-MAX 2024 ครับ กับ Isuzu อุ้งวันไตสาขาท่าพระครับ สวยนะพี่ ขาวด้วย
หมายถึงรถใช่ไหม
รถ
ผมรู้สึกว่าหน้ามันคมขึ้น มี detail มากขึ้นดูดุดูดุ
ดู
ตัวเตี้ยผมว่ามันก็ดู เรียกว่าเซ็กซี่ได้ป่าวะมันดูเซ็กซี่กว่าเดิม
ช่วงล่างถ้าเราอยากทำโช้คอยากใส่อะไรใช้ตัว 2020 ได้เลย 2 คันนี้เรา Lenso 95G ชอบก้านที่มันแบบบางๆแล้วมันก็แบบเผื่อไปใส่เบรกต่อได้อะไรได้
กี่คันวันนี้เบคอนมากี่คัน
6 คัน 6 คัน
จัดทรงยังไงครับนะคันนี้
หลังนี่6อะ
เตี้ยมาก
เป็นตัวสูงแปลงเตี้ยนะเลือกล้อ 95G มาใส่ให้มันได้กับเบรกพอดีไม่ติดเบรกยางก็เป็นของเลนโซ่มันจะได้ประกบคู่กัน
สวัสดีแฟนเพจเลโซวิวครับวันนี้เราอยู่กันที่กระมวลการยางครับวันนี้เป็นงานเปิดตัว ISUZU D-MAX 2024 ครับกับ Isuzu อุ้งวันไตสาขาท่าพระครับเฮ้ยเจอเซเลบวันทุกคนอยู่ที่บูธเลนโซ่ครับก็เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาหน่อยดีกว่านี่ไม่ได้ตั้งตัวนี่กำลังขิงดูโอ้โหใครครับเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์ครับโอ้โหเป็นไงสวัสดีครับมาเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องเดี๋ยวเปลี่ยนกล้อง <laughs> พี่เอาไม้ไปตัวเลย
มางานนี้ได้ไมค์กลับบ้านด้วย
เฮ้ยไม่ได้ นี่มาทำอะไรที่กระมวลการยางครับพี่
วันนี้มาดูตัว 2024
สวยนะพี่ขาวด้วย
หมายถึงรถใช่ไหม
รถ
ผมรู้สึกว่าหน้ามันคมขึ้นมี detail มากขึ้นดูดุดูดุ
ดูนี่นะมาแล้ว
น้ามา นะครับ
นี่เป็นคลิปนะวันงานนะครับก็นี่ โอ้โห สุดยอดพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
เฮ้ยเอาจริงๆอันนี้นอกจากเราเปิดตัว D-Max แล้วเราเปิดตัวน้าด้วยเพราะเราไม่ได้เจอน้ามานานมาก ตัวเตี้ยผมว่ามันก็ดูเซ็กซี่กว่าเดิมเพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันดูโฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิมอย่างตะกี้เราเห็นตัวสูงมาแล้วว่าตัวกระจังหน้าเนี่ยช่องจะใหญ่อันนี้ก็จะเล็กลงแล้วก็จะมีเป็นเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งต่อให้เป็นตัวเริ่มต้นมีกล้องมองหลังมีจอมาให้เอาไปเนี่ยขับได้เลยจัดทรงอย่างเงี้ยจบเลย
แล้วราคาเริ่มต้นไม่แพงนะ
ใช่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 738,000 บาท
พี่เอ็มครับตอนนี้มีช่องทางการติดตามตรงไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีแฟนเพจครับเป็น M Racing Thailand ครับเป็นภาษาอังกฤษที่เป็นแฟนเพจใหม่แล้วก็จะมีYouTube ครับ Racing Thailand
พี่เอ็มแล้วอย่างนี้นิวอยากรู้ช่วงล่างนิวต้องถามใครเนี่ย
โอ้ถามปอนครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้ปอนนะเป็นผู้เชี่ยวชาญของร้านน้ากมล
สวัสดีครับ ผมพี่เอ็มส่งผมมารับช่วงต่อครับในส่วนของช่วงล่างเพราะพี่เอ็มพูดเรื่องโฉมไปแล้วพี่ปอนก็นิวอยากรู้ว่าตัวเตี้ยกับตัวสูง D-Max 2024 เนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับกระบวนการยางที่ทำออกมาตอนนี้
ช่วงล่างถ้าเราอยากทำโช้คอยากใส่อะไรใช้ตัว 2020 ได้เลย 2 คันนี้เรา Lenso 95G ชอบก้านที่มันแบบบางๆแล้วมันก็แบบเผื่อไปใส่เบรกต่อได้อะไรได้
แล้วในส่วนของช่วงล่างโช้คคันนี้เป็นโช้คอะไรครับ
ตัว S เนี่ยเราใส่เป็น Profender Mono 2.0 ปรับไม่ได้แต่เป็นระบบ mono แล้ว
อยากได้ทรงเนี้ยต้องเตรียมงบประมาณเท่าไหร่พี่
โช้ค 19,000 บาทนะครับสำหรับ 4 ต้นหน้าหลัง และการโหลดใส่กล่องดัดทุกอย่างเนี่ยจบอยู่ประมาณไม่เกิน 3,800 รวมแก้เพลาทุกอย่าง ตัวสูงก็ใส่โช้ค Profender ไปเหมือนกันครับ แต่เราจะใส่ตัวที่ท็อปกว่า ก็หน้าเป็น Queen Series หลังเป็น Piggyback ก็คือหน้าปรับ 16 หน้าเนี่ยเราโหลดไปหน้า 3 หลัง 5
แล้วเป็นล้อ 95G ด้วยกับยาง
เหมือนกัน แต่ 95G พอมาอยู่กับตัวสูงมันอาจจะดูพอดีพอดีเพราะว่าโป่งมันใหญ่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเลือกเป็น 9 ครึ่ง 10 ครึ่ง เพราะว่าอยากใส่ให้ดูเฉยๆว่า 10 ครึ่งเนี่ยมันสวยคือก้านมันยกเยอะ เพียงแต่ว่าถ้าคนไม่ชอบล้นก็ใส่ 9 ครึ่งไปหน้าหลัง ผมว่ากำลังดี
นี่มากับยางฟีนิกซ์ด้วย
แล้วก็เป็นลายยางที่แบบทิศทางเดียวเหมาะสำหรับคนที่สายซิ่งสายซิ่ง
พี่ปอนลองยังยางตัว
ลองแล้ว
เป็นไง
ใช้ดีใช้ดีนะครับ
โอ้ใช้ได้ ไหนบอกว่าที่ร้านมีล้อตัวใหม่แล้วเป็น Lightech ของ Lenso ด้วย
ใช่
มีตัวไหนบ้างพี่
เป็นตัว VT3 และ VT5 มันเป็น force look คือเหมือนกับมีการเจาะก้านเพื่อให้ดูแบบเบา
ใช่ มันเป็นการไล่น้ำหนักด้วยแหละ
ใช่
เทคโนโลยี Lenso Lightech เนี่ยคือเบาและแข็งแรง
ด้วย
ครบเลยกระมวลการยางตอบโจทย์ทุกรุ่น
มีทุกแบบ ก็ฝากเพจใหม่นะครับกมลการยางเว้นวรรค KM Racing
ขอบคุณพี่ปอนมากครับขอบคุณครับเฮ้ยคือรถสวยๆเนี่ยเยอะมากตามเดิมครับ เป็นรถจากสมาชิกทีมเบคอนครับ วันนี้ก็เอารถมาโชว์กันทั้งหมดก็เกือบ10 คันอยู่เหมือนกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับนะวันนี้มาทำอะไรที่กมลการยางครับ
ก็เอารถมาจอดโชว์ครับผม
กี่คันวันนี้เบคอนมากี่คัน
6 คัน 6 คัน
จัดทรงยังไงครับนะคันนี้
หลังนี่6อะ
เตี้ยมาก
เป็นตัวสูงแปลงเตี้ยนะ เลือกล้อ 95G มาใส่ให้มันได้กับเบรกพอดีไม่ติดเบรกยางก็เป็นของ Lenso มันจะได้ประกบคู่กัน ห้องเครื่องก็เป็นเทอร์โบคู่เนาะเทอร์โบคู่ ฝา CNC หม้อน้ำพัดลมอินเตอร์ไม่มีนะคันนี้
อ้าวแล้วมันไปอยู่ไหนนะ
อยู่ใต้ท้อง
เป็นยาแต่ละคันเบคอนนี่ไม่ธรรมดา
ครับผมคันนี้ 2020 แท้นะ มาดูเชิงการแต่งรถของ 2024 ว่าจะไปกำลังจะแปลงหน้าอยู่
นะจะจัดไหมเนี่ย 2024
ผมไป 2 คันนี้ไปหมด ห้องเครื่องซิ่งเครื่องซิ่งสายไฟบลูทูธหมดครับผมเก็บห้องเครื่องหมดเนาะเป็น step แบบงานโชว์จอดโชว์ได้
แล้วคันต่อไปอ่ะ
คันต่อไปก็เป็นก็ห้องเครื่องโล่งเหมือนกันครับผม fitment คือทำสีเขียว
แล้วก็ยังมีคันอื่นๆอีก
คันนี้ก็ step เหมือนเดิมสายไฟบลูทูธเนาะเน้นเก็บห้องเครื่องโล่งเป็นโบ F55 คันนี้ก็สายสนามอยู่ครับผมแต่วิ่งทั่วนะจัดทรงกระแสยอดฮิตตอนนี้ก็คือทรงเตี้ยลำบากหน่อย
เขาเรียกว่าท้ายลากอะไรนะ
ท้ายลากหมา <laughs> คันต่อไปก็เป็น 2020 แท้ครับผมเป็นหน้า MU-X แล้วก็มีเนี่ยเริ่มจะทำห้องเครื่องแล้วเริ่มแล้วเขาอยู่ไม่ได้เราไม่ต้องบอกเขาเขาจะอยู่ไม่ได้
เขาอยู่ไม่ได้
ใช่ใช่ครับผมก็จัดทรงก็ท้ายลากมาเหมือนกันคันนี้ ครับผม
นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากเข้าทีมเบคอนมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ก็ติดต่อ Facebook ณรงค์ปั้นซับหรือว่าเพจ BACON Racing Team อยากเจอตัวผมก็ร้านกิจเลสซิ่งครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับงาน meeting วันนี้ครับสำหรับใครที่สนใจออกรถป้ายแดงมือหนึ่งนะครับ D-MAX 2024 สามารถติดต่อได้ที่ISUZUอึ้งเรื่องสายสาขาท่าพระนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็กระบวนการยางครับนิ้วฝากการรับประกันล้อเลนโต้ไว้นิดนึงครับโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานครับสี 2 ปี ในส่วนของยางเลนโต้ไทยทุกรุ่นนะครับรับประกันบาดบวมแตกตามทุกกรณี 180 วัน โครงสร้างยาง 2 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับ วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าครบรถมากทั้ง meeting รถสวยแล้วก็กิจกรรม sexy car wash ครับหรือว่าดีเจเล่นบนเวที ไปแล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ